สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ้องป้ายสุกูสุคนอ่า วันนี้มาเบิ่งเลียนทุเรียนจันทบุรีกับพี่หลวงแหนมเด้อสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มากินเลียนกับพี่หลวงแหนมว่าเลียนจันทบุรีรสชาติเป็นแบบปือเดี๋ยวไปชิมเลยมาเด้อ พี่น้องเบิ่งโอ้ยุ่มมันจะสวยมากเด้อยุ่มสวยมากเลย อืมชิมจัดเลยอืม แซ่บหลาย มันหวานมันมันแบบร้อย อืม อืม เบิ่งพี่น้องหวานมันหอม แล้วก็มันรสชาติคือมันคนละแบบกันเลย คนละแบบกันเลยกับต่างจังหวัดนะ เมื่อน่ะ จริงๆเออแต่ละจังหวัดคือมันจะกินไม่เหมือนกันเลย อืม อืม แซ่บอีหลีอืม เบิ่งพี่น้อง อืม อืม แซ่บหรอ อีกสักยุ่มเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมาอีกสักยุ่มก่อนอืมได้เนื้อเลียนอ่ะ เนื้อเลียนแบบไก่ฉีกอืม อืม สู้มาเดตากล้องสู้มาเด อืม โอเคพี่น้องอืม แซ่บมากเลย อืมลาไปก่อนเด้ออืม รอบหน้าเราจะกินอะไรอีกพี่น้อง เอ่อติดตามไว้ด้วยเด้อนะสวัสดีครับ